Hello ครับ สวัสดีลูกหลานชาวประมงทุกท่านนะครับแล้ววันนี้ก็ผมในช่อง TOMURA XD กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเก็บ Bestiary นะครับของ Vertigo ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเปิดประตูแล้วก็ไปยังถ้ำใหม่ได้นะครับใน TheDepths นั่นเองนะ ซึ่งนั่นก็คือ Vertigo ตรงนี้นะครับ ผมจะมาบอกทุกอย่างนะครับสำหรับการเก็บ Achievement ให้เต็มนะ โอเคเริ่มอย่างแรกเลยตัว Spider Fish นะครับ ตัวนี้สามารถตกได้ใน Vertigo เลยนะ เดี๋ยวผมไปสอนอีกที TheDepths Key ก็ตกได้ใน Vertigo ครับ แต่สิ่งแรกที่ต้องตกก่อนเลยคือ Isonate นะ อย่างแรกคือให้เราหาน้ำวนนะครับ แต่คนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าปลา Isonate เนี่ยตกจากไหนแต่บางคนก็ไม่รู้นะ อ่า นี่นะครับไอปลาฉลาม Isonate เนี่ยเราสามารถตกได้จากน้ำวนแบบนี้นะที่มันมีแสงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คด้วย Fish Radar ครับถ้าเราเปิด Fish Radar เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีวงสีชมพูอย่างนี้นะครับเราสามารถตกปลาฉลาม Isonate นะครับได้จากวงตรงนี้เลยนะ ตกข้างบนนี้เลยนะครับตกตรงเนี้ยเนี่ยตกอย่างเงี้ย อ่าตัวอย่างเงี้ยครับไม่ต้องลงไม่ต้องลงไปข้างล่างนะปลาฉลามตัวนี้เป็นปลาระดับ mythic นะครับถ้าเจอแล้วเนี่ยจะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าโอเคมันจะเป็นตัว Isonate ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้เลย ตกข้างบนนี้นะครับตรงน้ำบนข้างบนน้ำบนนะครับไม่ต้องลงไปข้างล่างนะโอเคตัวแรกผ่านไปตัว mythic ที่ทุกคนหลายคนอาจจะถามหากันนะต่อไปครับทุกตัวต่อไปเนี่ยเราจะต้องลงไปตกใน Vertigo หรือในน้ำวนนะครับโอเคให้เรากระโดดลงไปในน้ำวนเลยครับต้องเป็นน้ำวนที่มีแสงขึ้นอย่างนี้เท่านั้นนะครับมีลมขึ้นอย่างนี้เมื่อเราลงมาในน้ำวนแล้วเนี่ยให้เดินตรงไปครับตรงนี้หลายคนอาจจะคุ้นๆนะมันก็คือที่ที่เรามาซื้อ Aurora Rod นั่นเองครับผมเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้เรากระโดดลงไปข้างล่างเลยครับ อ่า โดดลงมาข้างล่างเลยตรงนี้นะครับตัว Spider Fish เนี่ยก็สามารถตกได้แถวนี้เลยนะเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ตกเนี่ย Spider Fish ตรงนี้นะครับ Spider Fish ถ้าเปิดเรดาร์เนี่ย Red Fish Radar เนี่ยจะเจอนะครับว่าตรงนี้ Spider Fish ออกบ่อยที่สุดนะครับนี่ตกตรงนี้เลยอ่านี่ครับได้แล้ว Spider Fish โอเคครับตัวต่อไปเป็นกุ้งนะครับหลายคนติดที่ตรงนี้มากเลยไอ้ Night Shrimp เนี่ยไอ้กุ้งตัวนี้นะครับเราไม่สามารถตกมันได้นะเราต้องใช้กรงดักปูครับอ่านี่นะครับ Crab Cage นะครับนี่วางแถวนี้เลย วางเลยครับกุ้งตัวนี้หาได้จากการวางกรงเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถตกมันได้นะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะแบบติดกันตรงนี้เยอะเลยอย่างล่าสุดที่ผมรับทำให้น้องๆใน Discord นะครับใน stream ผมก็น้องเขาจะติดตรงนี้นะตรงไอ้กุ้งกับไอ้ตรงปลา Isonate อะสองตัวเลยหลักๆโอเคครับวางวางไปเลยครับวางวางเผื่อไปได้ครับสิบยี่สิบอันก็ได้โอเคนี่นะครับเราสามารถเก็บกุ้งได้จากพวกนี้เลยโอเคครับต่อไปเป็น Twilight Eel นะครับตัวนี้จะเป็นปลาไหลนะทุกคนเออ Twilight Eel เนี่ยตกได้ตรงนี้ครับสีเขียวเนี่ยถ้าเปิด Fish Radar ก็จะเห็นนะครับอยู่ใกล้ๆกับถ้าใครไม่มีก็อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นไปประตูเลยครับตรงสีแดงๆตรงนี้ Twilight Eel มันมีโอกาส drop นะครับบางครั้งก็ได้ปลาตัวอื่นนะอันอย่างนี้ผมได้ฟังบอลกานะครับ มันก็คือปลาตัวนี้เนี่ย ฟังบอลกาตัวทุกตัวนะครับใน Bestiary ของ Vertigo เนี่ย ทุกตัวเลยยกเว้น Isonate นะครับสามารถตกได้ในนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจนะครับเป็ดทุกตัวครับในนี้สามารถตกได้จากในนี้เลยยกเว้นไอ้กุ้งนะที่ต้องใช้กรงหานะครับแล้วก็ปลา Isonate ที่ต้องตกข้างบนนะตกได้จากตรงนี้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดหรืออะไรต่างๆนานานะทุกคนตกครับตกไปเลยยังไงก็เจอครับยังไงก็ได้อ่านี่ครับผมได้แล้ว Twilight Eel ไม่ได้ตกตรงนี้ด้วยตกตรงนี้ส่วนมากคนส่วนมากก็จะมายืนตกกันตรงหินนี้นะครับเนี่ยได้ทุกอย่างเลย ทั้งเป็ดทั้งปลาไหล ทั้งปลาทุกอย่างนะครับ ตกได้จากตรงหินตรงนี้หมดเลย นี่ฮะ White Fin Mahi อ่ะก็คือปลาตัวนี้ นี่ผมได้ตัวนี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 ้มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนเป็ดจะเป็นระดับ Legendary นะครับ ใครที่ตกยังไงก็หาไม่เจอแนะนำให้ไปซื้อโชคที่เมอร์ลินนะครับ หรือถ้าอยากให้ดีก็เปิดออร่าไปด้วยก็ได้นะ ซื้อโชคที่เมอร์ลินเปิดออร่ายังไงก็หาได้ครับง่ายๆเลย ทุกอย่างครับตกจากในนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าเป็ดเนี่ยถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับให้เปิดออร่านะแล้วก็ซื้อโชคที่เมอร์ลินแล้วก็ใส่เหยื่อที่มันเพิ่มโชคด้วยก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นระดับ Legendary นะมันจะยากนิดนึงแต่สำหรับผมมันบางครั้งมันก็ออกง่ายครับแล้วก็กุญแจนะครับ The Depth Key ก็สามารถตกได้จากตรงนี้เหมือนกันครับแต่บางครั้งเราไปตกบนน้ำวนกับตรงปลา Isonate มันก็ตกได้เหมือนกันนะไอ The Depth Key นะครับบางครั้งไปตกข้างบนตรงเนี้ยกับปลา Isonate เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแต่ข้างล่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ออกยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นระดับ Exotic นะครับแต่บางคนก็ออกง่ายบางคนก็ออกยากไม่เข้าใจเหมือนกันแนะนำให้ไปซื้อโชคเพิ่มโชคมาครับยังไงก็ออกง่ายโอเคครับเหมือนกรงผมจะติดแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่าเราจะได้กุ้งกันไหมได้หินนะ <laughs> โอ้โหหินนะครับหินใส่กรงยังไงให้ได้แต่หิน นี่นะครับได้แล้วครับ ผมได้ Albino Night Shrimp ด้วยนะ เนี่ย เรียบร้อยครับกุ้งเนี่ย ใส่กรงครับผมกุ้งสำหรับกุ้งนะ แต่ส่วนมากจะได้หินแทน ไม่เข้าใจ โหได้แต่หินนะทุกคนอันนี้ครับได้กุ้งแล้วครับ นี่ไงได้กุ้งอีกละ ได้กุ้งรัวๆเลย นี่ครับได้กุ้งง่ายๆครับง่ายมากโอเคครับสำหรับ Bestiary Bestiary ของ Vertigo ก็มีแค่นี้นะ TheDepths ก็ตกหาแถวนี้เลยครับ Isonate ก็ตกข้างบนตรงน้ำวนนะครับไอเป็ดเหลืองนี่ก็ตกในนี้แหละครับอันนี้ไอพวกนี้ก็ตกในนี้หมดเลยตกแถวนี้เลยครับยืนอยู่ตรงหินตกได้ทุกอย่างครับมีแค่กุ้งที่ต้องใช้กรงนะแล้วก็ปลา Isonate ที่ต้องขึ้นไปตกข้างบนแค่นี้เลยครับวิธีทำ Bestiary ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นี้เลยครับสำหรับ Vertigo เมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอากุญแจเข้าไปเปิดข้างในแค่นี้ครับเราก็สามารถเข้าไปซื้อเป็ดใหม่ได้แล้วในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย